ไปที่เรื่องราวต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของการเลือกสวครับกกตได้มีการเปิดตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครสวนะครับแล้วก็ข้อมูลการแนะนำตัวผู้สมัครสว หกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์กกตและแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้แล้วครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตครับก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ว่าได้ดำเนินการเผยแพร่รายชื่อผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามโดยปิดประกาศที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอมีในเว็บไซต์ของสำนักงานกกตครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช มีแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Civic โดยประชาชนครับสามารถดูรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ข้อมูลแนะนำตัวผู้สมัครหรือว่าสวสามจากท่องจากช่องทางดังกล่าวได้แล้วนะครับซึ่งมีการอัปเดตข้อมูลหลังจากที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ดำเนินการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครทั้งรวมทั้งคุณสมบัตินะครับแล้วก็ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครที่ถูกจำกัดสิทธิ์รวมถึงการสมัครหนึ่งกลุ่มอาชีพหรือว่าหนึ่งอำเภอพร้อมทั้งประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครทุกกลุ่มที่มีผู้สมัครในเขตอำเภอให้ประชาชนทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งนี้นะคะ ผู้สมัครสวจำนวน สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน จากการตรวจสอบนะคะ พบผู้ไม่ผ่านคุณสมบัติจำนวน สองพันยี่สิบ คน ผู้สมัครที่มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามที่ประกาศในบัญชีรายชื่อผู้สมัครจำนวน สี่หมื่นหกพันสองร้อยหก คนค่ะ ส่วนมากเป็นสมาชิกพรรคการเมือง และกรรมการบริหารพรรคการเมือง ซึ่งเปิดให้ผู้สมัครสวที่ไม่มีชื่อในประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัคร ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาไปแล้ว กระบวนการต่อไปคือการเลือกสวระดับอำเภอ จะมีขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ วันเลือกระดับจังหวัดวันที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ และวันเลือกระดับประเทศเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ กกต.มีการอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ หรือทุพพลภาพ ผู้สูงอายุหรือผู้ประสบปัญหาในการใช้สิทธิ์เลือกสวโดยให้กรรมการประจำสถานที่เลือกที่ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน และหีบบัตรลงคะแนนของแต่ละกลุ่ม ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครซึ่งเป็นคนพิการ หรือทุพพลภาพ ผู้สูงอายุ หรือผู้ประสบปัญหาในการใช้สิทธิ์เลือกด้วยค่ะ